ความหมายในชีวิตของคนไทยปัจจุบันนี้เนี่ยจึงที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาจึงไม่ใช่หลักธรรมคำสอนนะครับ ทำไมเราถึงต้องบ้าพิธีกรรมมากก็แหงพิธีกรรมมันเป็นตัวบอกอัตลักษณ์อ่ะคุณบอกว่า คุณไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่มีอัตลักษณ์อะไรเลยจืดชิบเป๋งเลยนะฮะ ถ้าเอาตามคำสอนท่านพุทธทาสอ่ะ จืดไม่มีไม่มีตัวตนอะไรเลยแต่คุณห้อยพระเว้ยคุณเห็นพระคุณไหว้เว้ยคุณอย่างเงี้ย มันทำให้คุณมีอัตลักษณ์ความเป็นชาวพุทธขึ้นมานะฮะ คุณปกป้องการล่วงละเมิดพระพุทธศาสนาทั่วโลกเช่นศิลปินชาวเยอรมันมันเอาพระพุทธรูปไปวางไว้แล้วก็มี หรือ นางแบบโป๊ๆไปนั่งบนพระเพลาของพระพุทธรูปอะไรเงี้ยโกรธแทบจะประกาศสงครามกับมันน่ะนะฮะ ซึ่งจริงๆถ้าเอาตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงเนี่ยคุณปล่อยวางฮะไม่เห็นเกี่ยวเลย ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเข้าใจไหมฮะ แต่ไม่ใช่เราต้องโกรธเพราะว่ามันกระทบตัวเราอัตลักษณ์ก็คือลักษณะของตัวเรามันเหยียดหยามเราเราโอ้เรายึดมั่นถือมั่นมากเลยทีเดียวนะฮะ ด้วยซ้ำไปนะฮะ ถ้าคุณอยากมีเงินคุณควรทำอะไรในเวลานี้ทัวร์สังเวชนียสถาน พาไปตามสังเวชนียสถานแล้วก็จะมีพวกคุณหญิงคุณนายแล้วก็ไปกันไปไหว้อะไรเนี่ยนะฮะ ไหว้พระให้ครบเก้าวัด นะเป็นต้น <coughs> เรานิยมสร้างพระโต คือถ้าสมเด็จพระ พุทธาจารย์มาปัจจุบันนี้ท่านจะบอกโอ้โหเฮ้ยไอ้ที่ท่านสร้างสร้างไว้เนี่ยที่เรียกหลวงพ่อโตทั้งหลายเนี่ยไม่ได้โตจริงอะสมัยนี้ก็สร้างโตกันนะตั้งไม่รู้เท่าไหร่ นะฮะ เต็มไปหมดทั้งเมือง ถ้ามีภูเขาตรงไหนเหลือว่างอยู่ในประเทศไทยเนี่ย คุณต้องเลี่ยรายเงินไปสร้างพระ ด้วยซีเมนต์ให้มันใหญ่มาคือมากว่าตัวภูเขาเองซะอีกนะฮะ ไอ้นี่ไอ้นี่คืออัตลักษณ์ชัดๆเลยนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพุทธศาสนาเลยนะเป็นเรื่องของ ทำให้ตัวกูของกูมันใหญ่ขึ้นมันพองขึ้นเข้าใจไหมฮะ และอันสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดพรบปกป้องพระพุทธศาสนาที่เขากำลังจะเอาเข้าสนชอยู่นี่แหละ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้างหน้าด้วยก็คือว่า คุณกำลังเอาอำนาจรัฐเนี่ยมาเผยแผ่พระศาสนา คือใครดูถูกพระศาสนานี่รู้สึกจะมีโทษจำคุกสองปีปรับกี่หมื่นก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว คือ ผม โอ้โหมันเป็นความตายสนิทของพระพุทธของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยจริงๆนะฮะไม่เหลืออะไรเลยเวลานี้คือคุณต้องใช้ อำนาจรัฐซึ่งมันสอดคล้องกับอีกสิ่งหนึ่งซึ่งน่าอัศจรรย์มากๆคนนุ่งเหลืองห่มเหลือง จะไปบิณฑบาต ขอให้ตำรวจช่วยคุ้มครองหน่อย คือผมตกใจมากในการเจอข่าวนี้แล้วตำรวจก็ไปคุ้มครองซึ่งซึ่งตำรวจไม่ผิดนะครับถ้าผมเป็นตำรวจเนี่ยพระก็เป็นพลเมืองไทยเมื่อท่านขอให้คุ้มครองมีเหตุอันพึงคุ้มครองก็ต้องไปคุ้มครองให้ท่านนี้ไม่ไม่ผิดอะไรนะฮะ ตำรวจทำหน้าที่ที่ถูกต้องของเขา แต่ขอโทษนะครับ ผ้าเหลืองเนี่ยมันแปลว่าอะไร พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านถือว่า ผ้าเหลืองเนี่ยคือสัญลักษณ์ของการที่ไม่เป็นภัยต่อใครทั้งสิ้น คุณเห็นผ้าเหลืองพับนี่คุณรู้เลยว่าไอ้หมอเนี่ยไม่มีวันที่จะมา มาด่ากูไม่มีวันจะมาเตะกู กูด่ามันมันยังไม่ด่าตอบเลย อ่ะ ผ้าเหลืองคือสิ่งนี้เมื่อคุณไม่เป็นภัยต่อใครจึงไม่คุณจึงไม่ได้รับภัยจากใครไง ภัยภาษาบาลีแปลว่ากลัว ถ้าเขาไม่กลัวคุณนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าจะกระทืบคุณไปทำไม เข้าใจไหมฮะ ไม่รู้จะเอาคุณไปปรับทัศนคติทำไม นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่คนนุ่งเหลืองห่มเหลืองแล้วขอความคุ้มครองเพราะว่าคุณไม่เชื่อในพระเหลืองแล้ว คุณไม่เชื่อในความไร้นิรภัยของคุณเองว่าคุณคือผู้ที่ไม่เป็นภัยต่อใครทั้งสิ้น คุณเองยังไม่เชื่อเลย อันเนี้ยมันเท่ากันกับที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็คือพรบปกป้องพุทธศาสนา พุทธศาสนาปกป้องตนเองไม่ได้แต่เอาอำนาจรัฐมาปกป้องเข้าใจไหมฮะก็พระปกป้องตัวเองไม่ได้เอาตำรวจมาปกป้องเรื่องเดียวกันเลย คำตอบที่เห็นชัดๆพูดอย่างตรงไปตรงมาแบบไม่ต้องเกรงใจกันเลยคือว่า พุทธศาสนาในประเทศไทยตายแล้ว หมด เมื่อมันเป็นเช่นนี้เนี่ยพุทธศาสนาจึงยิ่งกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยได้ง่ายเข้า นะฮะ แต่น่าเสียดายที่เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ไร้ประสิทธิภาพอย่างที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ ก็ในเมื่อคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีพฤติกรรมไม่ได้มีความคิดอะไรตรงตามหลักธรรมคำสอน ผมจะพูดถึงหลักธรรมคำสอนเฮ้ยอย่ายึดมั่นถือมั่น ก็ไม่มีประโยชน์อะไรผมถ้าผมเป็นนักการเมืองผมจะได้คะแนนเสียงไหมถ้าผมยึดอำนาจบ้านเมืองคุณจะมาช่วยผมยึดไหมไม่สักอย่างวะ ไอ้ไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยไม่สักอย่างเลยแต่ผมพูดในเชิงว่ามันเป็นอัตลักษณ์เฮ้ยเราชาวพุทธมันมาเหยียบย่ำเราเออคุณฮือมากับผมด้วยนะจะเลือกตั้งผมก็ได้คะแนนเสียงจะยึดอำนาจบ้านเมืองคุณก็มาช่วยผมยึดอำนาจบ้านเมืองด้วยนะดีทั้งสองอย่างแต่ว่าตัวตัวหลักธรรมคำสอนเนี่ยมันไม่เหลืออยู่อีกแล้ว แล้วก็เป็นเครื่องด้วยเหตุดังนั้นจึงเป็นเครื่องมือที่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะฮะ ครั้งสุดท้ายที่คุณใช้หลักธรรมคำสอน อย่างเบี้ยวเบี้ยวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเรื่องนี้เถียงกันได้ ในในการเป็นประโยชน์ทางการเมือง <coughs> คือเมื่อคุณต่อต้านการทำแท้งสมัยรัฐบาลนายกเปรม ว่าการทำแท้งแท้งนี่เป็นปาณาติบาตทำไม่ได้นะอันนี้ อย่างที่ผมบอกแล้วเถียงกันได้อย่างไรก็ตามแต่ หลังจากที่คุณต่อต้านการทำแท้งด้วยหลักธรรมของโดยอ้างหลักธรรมของคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นเนี่ย มันก็ทำให้คุณกลายเป็นนักการเมืองที่เด่นขึ้นมาทันที นะคุณสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรหลังจากที่คุณได้ชื่อเสียงอันนี้มาและผมคิดว่าอันนั้นเป็นครั้งสุดท้าย และด้วยเหตุที่ศาสนาพุทธนี่มันไร้ประสิทธิภาพลงเรื่อยๆนะฮะ จึงทำให้ กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของกลุ่มบุคคล ไม่ใช่ของรัฐนะ เวลานี้ถามว่าศาสนาพุทธเป็นเครื่องมือทางการเมืองของคนไหมเป็น แต่เป็นของคนบางกลุ่มไม่เหมือนสมัยที่ห้าที่หกนะอันนั้นเป็นเครื่องมือของรัฐเลยนะฮะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มบุคคลมากกว่าเช่นพรบคุ้มครองพุทธศาสนาเนี่ย ถามว่าคนไทยหรือชาวคนที่เป็นที่อ้างว่าถือพุทธทั้งหลายเนี่ยสนับสนุนไหม ผมคิดว่าเอาวะครึ่งครึ่งอะ แต่การที่คุณไปเสนอสิ่งนี้เนี่ยมันจะถูกใจคนที่รู้สึกว่า ไอ้ความปลอดภัยความมั่นคงในชีวิตของพุทธศาสนาที่ตัวเองได้ประโยชน์อยู่เนี่ย มันลดน้อยถอยลงเพราะงั้นอยากจะดึงอำนาจรัฐเนี่ยเข้ามาในการปกป้องพุทธศาสนาอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอใจต่อกลุ่มคนที่พยายามเสนอพรบปกคุ้มครองพระพุทธศาสนาซึ่งอันตรายมากนะครับ ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านมาได้คุณจะพบว่ามันจะมีหนึ่งหนึ่งสองทางศาสนาว่ะ ซึ่ง ซึ่งน่ากลัวมากๆนะครับซึ่งน่ากลัวมากๆ คือคิดถึง อ่านพุทธประวัติแล้วคุณคิดถึงพระพุทธเจ้า ท่านประกาศศาสนาโดยการไปหาพระเจ้าพิมพิสารบอกว่าเฮ้ยช่วยประกาศบอกชาวบ้านหน่อยทั้งประเทศ มคธนี่เลยนะว่า ห้ามถือศาสนาอื่นนอกจากศาสนาพุทธ คุณคิดว่าศาสนาพุทธจะเหลือถึงเราไหมถ้าถ้าเป็นเช่นนั้นก็คงจะ หมดสิ้นไปเมื่อตอนที่สิ้นพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ หมดรัชกาลนั้นก็หมดไปถูกไหมฮะ แต่ปัจจุบันนี้เรากำลังรู้สึกว่าเราจะคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาด้วยอำนาจรัฐ